คืนหนึ่งสมภพเรียกลูกจ้างกลุ่มเล็กๆเข้ามาคุยหลังเลิกงานไม่มีใครรู้ไม่มีประกาศคนกลุ่มนั้นคือคนที่ไม่ใส่ซองแต่ไม่เคยโกงสมภพพูดเรียบๆพรุ่งนี้มาช่วยดูสต็อกกับผมนะไม่มีคำว่ารางวัลไม่มีคำว่าบุญมีแค่โอกาสภาคินเริ่มงงพ่อบังคับทำบุญแต่กลับให้โอกาสกับคนที่ไม่ใส่ซองเหรอความขัดแย้งเริ่มหนักลูกจ้างสองฝ่ายเริ่มไม่พอใจกันคนใส่ซองรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบคนไม่ถูกมองว่าไม่ร่วมมืองานเริ่มช้าบรรยากาศเริ่มพังภาคินเครียดเขาเอาความอึดอัดกลับบ้านแต่ไม่พูดมินตรารู้เลยว่าสามีกำลังหนีปัญหาเหมือนที่เขาหนีการพูดตรงๆในที่ทำงานคุณไม่เคยบอกฉันตรงๆว่าคิดอะไรพอทุกอย่างสะสมมันก็ระเบิดคำนั้นสะท้อนใจภาคินไม่กี่วันต่อมาเรื่องใหญ่ก็เกิดมีพนักงานคนหนึ่งที่ใส่ซองมากที่สุดถูกจับได้ว่าโกงวัตถุดิบแอบเอาออกไปขายหลักฐานชัดทั้งโรงงานเงียบงันสมภพเรียกประชุมทันทีซองบุญใบเดิมถูกวางบนโต๊ะอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีตัวเลขไม่มีชื่อสมภพพูดช้าๆซองบุญไม่เคยบอกว่าใครเป็นคนดีแต่มันบอกว่าใครอยากให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองดีเขาหันไปมองกลุ่มลูกจ้างกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ไม่เคยโกงแม้ไม่มีใครเห็นคนพวกนี้ไม่เคยใส่ซองเพื่อเอาหน้าแต่เขาไม่เคยเอาเปรียบบริษัทวันถัดมาคนกลุ่มนั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้ดูแลงานสำคัญบางคนได้รับความช่วยเหลือเงียบๆในวันที่ครอบครัวลำบากไม่มีการประกาศไม่มีใครรู้ว่าเป็นการตอบแทนภาคินเริ่มเข้าใจสมภพพูดกับลูกชายเบาๆพ่อไม่ตอบแทนคนที่แสดงดีแต่พ่อจะไม่ทิ้งคนที่ไม่โกง